สวัสดีครับ ช่างบิ๊กนะครับผม มาดูส่งเทอร์โบรถเกี่ยวข้าวนะครับผม รุ่น DC 70 แล้วก็ DC 60 นะครับผมปัญหาเดียวกันนะครับผมก็คือ ลูกค้าบอกว่าไปฟิตเครื่องมาแล้ว เทอร์โบเดิมรั่วนะครับผมควันขาวแล้วก็รั่ว ผมก็เลยบอกไปว่าปัญหาที่เราฟิตเครื่องก็คือมันมีความร้อนสะสมที่เครื่องแล้วก็จะมาสะสมที่โข่งหลังเทอร์โบ ช่างบิ๊กก็แนะนำให้ใส่แบบท่อโล่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ระบายความร้อนออกจากเทอร์โบได้เร็ว ก็จะช่วยลดปัญหาเทอร์โบรั่วนะครับผม ช่วยลดปัญหาเทอร์โบรั่วนะครับเพราะว่าความร้อนมันไม่สะสมที่โครงหลังมันก็จะไม่ไปทำให้บูชทองเหลืองนะครับผมสึก พอไม่ทำให้บูชทองเหลืองสึก ก็จะทำให้เทอร์โบใช้งานได้นานขึ้นนะครับสำหรับรถที่ทำเครื่องมาแล้วก็มีปัญหาเทอร์โบรั่วเทอร์โบพังบ่อยนะครับลองใส่ท่อโล่งพร้อมเปลี่ยนเทอร์โบนะครับผมอาจจะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมก็ชุดนี้อยู่ที่ 9,500 บาทนะครับผมรวมส่งนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับร้านอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมมีสินค้าตลอดนะครับผมเปิด 24 ชั่วโมงเลยครับให้แต่โทรมาแจ้งล่วงหน้านะครับโอเคนะครับผมช่างบิ๊กจัดให้ครับ